สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ก็จะมาทำกระทงให้ดูนะคะ กระทงแบบง่ายๆค่ะ คือสำหรับคนหัดใหม่นะคะ ฝึกหัดใหม่ค่ะ ทำง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูกันค่ะ สวยงามบ่คะ อันนี้คือทำง่ายๆจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิมาเบิ่งกันนะจ๊ะ ทำกระทงง่ายๆสวยๆแบบง่ายๆสำหรับมือใหม่หัดทำนะคะ สวยๆค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันจ้า เริ่มแรกแล้วก็เอานี่นะคะ ต้นกล้วยนะคะ เอาต้นกล้วยตัดเป็นแผ่นมานะคะ ตัดเป็นแผ่นมาแล้วก็ใช้ใบตองปิดทับจ้ะ ใช้อันนี้นะคะ เข็มหมุด เขาเรียกตะปูเข็ม ติดกับใบตองกับฐานนะคะ เย็บติดกัน แล้วเราก็จะมาพับให้เป็นรูปแบบนี้ รูปแบบนี้นะคะ นี่จ้ะ พับให้มันเป็นรูปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็สิมาพับให้เบิ่งนะคะ มันจะมีสองแบบ พับลักษณะแบบนี้กับพับลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาพับกันจ้ะ นี่ค่ะ เราก็ตัดใบตอง ตัดใบตองให้รูปขนาดนี้นะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ความกว้างก็ประมาณ 2 นิ้วครึ่ง ความยาวประมาณ 4 ครึ่ง ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่เราถนัดจะเอาความยาวความใหญ่แบบไหน แล้วแต่เราค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือ พับให้มันเป็นครึ่ง ไม่ต้องพับมาก แค่ให้เรารู้ว่ามันอยู่ร่องกลางตรงไหนนะคะ แล้วก็เริ่มต้นที่พับประมาณ 45 องศานะคะ 45 องศา แล้วก็พับมาลงมาประมาณครึ่งหนึ่ง 90 องศา ก็จะได้แบบนี้ ข้างนี้ก็จะพับในลักษณะ 45 องศา แล้วก็พับมา 90 องศาเหมือนกัน ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ พอได้ลักษณะแบบนี้เราก็พลิกกลับ พลิกกลับ แล้วเราก็พับแบบนี้ ง่ายๆจ้ะ แบบนี้ทับกันค่ะ พอทับกันเสร็จแล้วก็ ใช้แม็กค่ะ ใช้แม็กเย็บ นี่ค่ะ แม็กเย็บติดไว้ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำอีกอัน
ลาว ลาว
ไอ้สิเว้าไทยเว้าลาวเนี่ยก็ขอโทษด้วยค่ะ ผสมกันค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ แล้วก็ลักษณะ 40 พับตอนแรกก็ 45 องศา แล้วก็พับลงมาที่ 90 องศา ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็พลิกกลับ พลิกกลับนะจ๊ะพี่น้อง พลิกกลับ พลิกกลับแล้วก็ นี่จ้ะ พับมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับมาแบบนี้จ้ะ นี่จ้ะ แล้วก็ใส่แม็กนะคะ เย็บติดไว้ค่ะ ใช้แม็กเย็บติดไปจ้ะ ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ใบตองก็ตัดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้ามันใหญ่เกินไปเราก็ตัดออกก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ประมาณ 45 องศา แล้วก็มาที่ 90 องศา ทำง่ายๆจ้ะ ค่ะ แม็กเย็บติดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาประกอบกันนะคะ แล้วก็เริ่มต้นในนี้นะคะ ใส่นี่จ้ะ ใส่ตะปูเข็มนี่จ้ะ เย็บลงไปเลยค่ะ
พับผิดทาง โอ้ย
นี่ค่ะ
ผิดทางอีกแล้ว
ผิดทางอยู่ไส
เบิ่งนี่แหละมัน
โอเค นี่จ้ะ แล้วก็ติดไปเรื่อยๆค่ะ ติดไปจนรอบค่ะพี่น้อง ติดไปจนรอบจ้ะ นี่นะคะ เฮาก็เฮ็ดได้รอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็เย็บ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 ติดไปเรื่อยๆ ก็จะได้รอบหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ พอทำรอบที่หนึ่งแล้วเราก็จะมาทำรอบที่สองกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็สิมาเย็บรอบที่สองนะคะ เย็บรอบที่สองเฮาก็จะวางสับวาง สับวางระหว่างช่องของแต่ละอันนะคะ ค่ะ เราก็จะวางสับวางนะคะพี่น้อง ก็ใส่เข็ม ตะปูเข็มค่ะ เย็บติดไปเรื่อยๆค่ะ เอานะจ๊ะ นี่นะคะ เฮาก็เฮ็ดได้สองรอบแล้วนะคะ แต่อันนี้เฮาจะเฮ็ดแค่สองรอบนี่นะคะ แล้วทีนี้เฮาก็สิมาใส่กลีบแบบนี้นะคะ กลีบแบบนี้ ตั้งเทิงแบบนี้ค่ะ ตั้งเทิงตรงนี้ค่ะ นะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็สิมาพับให้เบิ่งนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ถ้ามันกว้างก็ตัดออกนะคะ ความกว้างก็ประมาณ 2 ถึง 3 อะ 2 ครึ่งๆ อะ นิ้วนะคะพี่น้อง ความยาวก็ประมาณ 4 จ้ะ ก็มาพับแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมจ้ะ ก็พับแรกที่ 45 องศานะคะ แล้วก็หักลงมาที่ 90 องศาจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เหมือนเดิมจ้ะ กดลงมาที่ 45 องศา แล้วก็พับลงมาที่ 90 องศาจ้ะ ก็สิได้เป็นแบบนี้ พอได้เป็นแบบนี้ เฮาก็หักนะคะ หักแบบนี้ค่ะ หักเข้าแบบนี้จ้ะ พอหักแบบนี้ปุ๊บ เฮาก็ใส่นี่จ้ะ เย็บไว้เหมือนเดิมจ้ะพี่น้อง ก็สิได้เป็นแบบนี้นะคะ คัตเตอร์ติดไว้ค่ะ นี่นะคะ ก็สิได้เป็นแบบนี้ค่ะ เฮาก็สิเลือกเอาใบตองสีอ่อนสีเข้มก็ได้นะคะ เพื่อว่าปรับสีกระทงให้สวย ดูสวยงามจ้ะพี่น้อง ค่ะ พับจ้ะ เย็บติด ใบตองเฮาก็ติดไว้เหมือนเดิม เฮาพับ ตัดพับไว้เหมือนเดิมนะคะ เวลาว่ามาเฮ็ดก็สิเฮ็ดง่ายจ้ะ ตัดไว้เรียบร้อยค่ะ นี่จ้ะ แล้วก็หักกลางใบตองนะคะ หักครึ่งกลางค่ะ ก็สิเป็นแบบนี้นะคะ เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ ใช้กรรไกรตัด ใส่กระทง เอ้ย ใส่ใบตองสี ใบตองอ่อนนะคะ ใส่ใบตองอ่อน แล้วก็ตะปูเข็มปักเหมือนเดิมจ้ะ สวยงามบ่คะ ทำง่ายๆ จ้า แล้วเราก็สิเอาดอกไม้ ดอกไม้วาง วาง วางนะคะ ดอกไม้ก็เฮาสิเอาดอกอิหยังก็ได้ค่ะ แล้วแต่ แล้วแต่ดอกไม้ที่เฮามีนะคะ ก็สวยงามเหมือนกันจ้า วางไปเลยค่ะ ประดับดอกไม้จ้ะ นี่นะคะ ก็สิใส่ประมาณนี้จ้ะ สำหรับธูปเทียนนะคะ มัดใส่กันเลยค่ะ ธูปกับเทียนมัดใส่กัน ก้านธูปนี่ก็ยาวไป เฮาก็หัก หักออกจักหน่อยนะคะ แล้วเฮาก็ปักตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้เฮาก็จะใส่ดอกไม้ดอกหยังกะแล้วแต่เฮาจ้ะพี่น้อง แบบนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ นี่จ้ะ ทำง่ายๆ สวยๆ จ้า กระทง กระทงจ้ะพี่น้อง